สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง นี่พี่น้อง พร้อมแล้ว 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 รอแต่ปั่นไฟอย่างเดียว นี่พี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
พร้อมแล้วทุกระบบ คือบ่ถ่ายบาดนี้ สิถ่าแต่ไลฟ์สด ทางนี้คือมานอนเป็นเฮือนเจ้าของแท้บาดนี้ มาแต่ทางไหนครับเนี่ย
โอ้ย มาแต่โพนพิสัย
มาแต่หนองคายพุ้น
โอ้
จักโลครับ
ว้าย ฮะ
จักโลห่างจากนี่
52
เอาเว้าอีหลีบ่เนี่ย
เออ ก็อีหลีตัว โอ้ย อยู่ไสอะ
แสดงว่าคือเคยเบิ่งเด้อนี่ เคยเบิ่งวงนี้เด้อนี่เนาะ เคยบ่
เคยเบิ่งม่วน
เคยเบิ่งอยู่ไส
เบิ่งอยู่ งานกาชาด เออ งานกาชาด
สาวน้อยลำเพลิน show นี่
ก็แม่น
เป็นจังได
โอ้ ม่วนอยู่
อ้าย เว้าเป็นตาดีใจเนาะ
FC เพิ่นเด้
โอ้
โอ้ FC นี่นี่นะ
อันนี้มาแต่โพนพิสัยพุ้นติ แม่น บ้านสองตายายนี่
ครับ
โอ้ โพดโพบักม่วงบักแตง
โอ้ย มาติดตามตลอดตัว
โอ้ 50 กิโล
แม่น
กินข้าวกินน้ำไปล่ะครับ
โอ้ย ก็ห่อมาอยู่
โอ้ อ้าว แล้วทางนี้คือมานั่งกินเป็นเฮือนเจ้าของแท้บาดเนี่ย สวัสดีครับแม่ครับ มาจากทางไหนเนาะครับเนี่ย
มาทางโพนพิสัยพุ้นล่ะจ้า
เอามานำกันเตี่ย
มาคนละคันจ้า
โอ้ย ก็ว่าเป็นตาดีใจแท้ เคยเบิ่งอยู่บ่ครับวงนี่ เบิ่งอยู่ไส
อยู่ดอนก็ไปจ้า
โอ้
มาหาก็ไป พี่บุญรักแหม
อ๋อ พี่บุญรัก โอ้ โพดโพบักม่วงบักแตงแท้ โอ้ ว่าเป็นตาดีใจแท้
ไข่บกหวานนี่ก็ได้ไปจ้า ได้ไปนะ ถามหาพวงเงินกับดูๆ นี่ก็ไป
โอ้ย
อำเภอเพ็ญก็ไปจ้า
โอ้ ของแท้ตัวเนี่ย
FC ฮักแพงเนาะ
ฮะ โอ้ FC น้องฮักแพงแน่พิเศษเนาะ กับเบิ่งติดตามเบิด
พิเศษน้องฮักแพง
โอ้ มาบอกเป็นตาดีใจอ่ะ ไปไสล่ะ ไปไสเนาะคนหน่อย คือบ่ยางมาเล่นกับแม่ๆ เนาะเบิ่งกันเนี่ย ครับ อัน โอ้ ตามมาแต่โพนพิสัย อยากไปเด้ ผมอยากไป อยากไปเด้
ทำไมไม่ไป
มันบ่ใครมาไกลโพนพิสัยอีหลี
แม่นครับ
บ่ค่อยมี
บ่แม่นนะครับ <laughs> คือมันบ่มีคิวไปทางพุ้นนะ ผมอยากไปได้โพนพิสัยหนองคาย ผมมา อยากไป อยากไป
พี่บุญรักก็ไปเลย
นะฮะ โอ้ โพดโพบักม่วงบักแตง
ไป
ว้า
ไปสองคนนี่นะ
อันเอารถมา เอารถมาเองบ่ครับ
จ้ะ ขับรถมาเอง
ป๊าด บ่ธรรมดาตัวเนี้ย นี่พี่น้อง
แต่เบิดงวดเพิ่นแกงว่าลุงโจตัวข่อยไปฮอดบ้านแพงพุ้น
เปิดหรือปิด
สองคนเนี่ย
เปิดหรือปิด
ปิดวงนปลอด
ปีไหน ปีไหน
เอ้า
ปี 63 บ่
ปีใดเฮาไป ตอนอุ๋งอิ๋งมาใหม่ๆ แหม
โอ้ ตอนอีหลาอุ๋งอิ๋งมาใหม่ๆ บ่ สองคนก็ไป
สองคน
เป็นโดยสารไปเสยนะ
ฮะ
โดยสารไปนี่นะ
อ๋อ อุ๋งอิ๋งมาประมาณปีอะ
ไปบ่ได้ มันสิขี่บ่ฮอด
อุ๋งอิ๋งมา อีหลาอุ๋งอิ๋งมาประมาณ 65 65 ก็กลับเพิ่นมาประมาณ 2 ปีแล้ว ประมาณปีที่สอง
แม่น
โอ้ นี่พี่น้องสุดยอดตัวนี้เนาะ มื้อนี้กะว่าอยู่ฮอดจักโมงครับเนี่ย
เขาเจ้าทราบเบิดบ้าน
บ้านเก่าก็อยู่รอบบ้านแพงหั่นแหม
เอาบ้านเก่าบ่
แม่น บ้านโพนงาม
โอ้ บ้านโพนงาม โอ้ย พี่น้องเอ้ยแต่ว่าผู้ใด พี่น้องทั้งพ้นงามเฮาเนาะ
สารคาม
อยู่จักโมงมื้อนี้กะว่าอยู่จักโมง
สอดแจ้ง
เอาปิดวงนุ่มโจผู้ข่อยย่างออกจากเวทีมัน 7 โมงบ่ประหลอด
เอามื้อนี้คือโชคดีแท้
ฮะ
เออบอสโจก็มาตัว
บอสโจมาแล้วมื้อนี้
เอาอันนั้นก็บ่แม่นพี่น้องทั้งบ่แม่นทั้งหนองคายบ่ทางนั้นก็แม่นในนั่น
ข่อยเข้าไปฮอดโดมเล่าพุ่นไปกินข้าวอยู่ในโดมเล่าพุ่น
โพดโพเนาะโพดโพม่วงบักแตง
ตะกี้เขาติดผู้ใดนะอันผู้อ้วนๆเนาะตลกผู้อ้วนแหม
ไผปุกลุก
เราออกมา
นี่นะปุกลุกบ่หรือว่าอันหรือว่า
เอาบ่
<coughs> ปุกลุกหรือว่ายายอัน
ยายปุกลุกกับยายอัน
ยายหยังคนลืมซื้อแล้วเลยแม่ <laughs> เราขายของอะนะเจ๊ปวงของแท้ตัวนี้หักแท่งพอเติ้งพอเติ้งพอเติ้งหักแท่งอยู่ไสนอนบ่โอ้อยู่ข้างหลังเดี๋ยวเสียยางมานี่อยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อมวลๆเด้อสาธุปีหน้ายิ่งไงกะเก่าขอมีโอกาสได้ไปทั้งพ้นพิสัยทั้งหนองคายเด้อสาธุไปรอดหน้าก็ยกเลิก
มาคักบ่เศร้าขึ้นเราลองเพลงหยัง
ยกเลิกว่าไปเบิ่งเมือนยกเลิก
เรื่องหยัง
โตแต่ที่แรกๆเราแหมเนื้อ
ตอนขึ้นวงหนึ่งบ่
แม่นเพลงแรกที่เราขึ้นโซ่น่ะมักบ่เดี๋ยวนี้บ่เห็นเราร้องจักเที่ย
อันลงมนต์คนสีซอน่ะบ่
แม่นมักคัก
โอ้ของแท้ตัวนี้
ของแท้เลย
เอามวนๆนะครับเด้อพออันซอดแจ้งจังว่ากัน
บ่ได้ไปก็ซื้อบัตรเบิ่ง
โอ้ไปบ่ล่ะสิพาไปหลังหันไปบ่ไปถ่ายรูปกับลูกบ่
อยากไปอยู่แล้ว
ไปไป
ไปอัน
เอาผู้เจ้าไปกับบ่เป็นหยังข่อยพาไปบ่หยังเนี่ยไปข่อย
อุ้งอิงออกมาถ่ายรูป
อีหลาอุ๋งอิง
ออกมาเล่นน้ำคนนี้
อิงก็ออกมาเล่นเนาะ
อันนั้นเพิ่นเดินทางมาครับแม่นครับปกติเพิ่นก็มาอยู่แต่พอดีเพิ่นเคลียร์งานทั้งคนนะครับทั้งหลังนั่นนะ
เบิ่งอุ้งอิงเบิ่งตั้งแต่บ่แม่นตั้งแต่เตียงบ่แต่ว่าคำมับ
อีหลาอุ๋งอิงครับคือว่านะครับน่าสุดยอดโอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตบาดคำนะครับ
ถ้าว่าบัตรบ่มีหักแพงหรอบ่เลยหักแพงเลยอันดับ
ครับ ครับผมเอาตามนี้นะครับ เพราะว่าอีหลาอุ๋งอิงเพิ่นลอยแล้ว
แม่นเพิ่นลอยแล้ว
เพิ่นลอยแล้วเนาะบ่ห่วงแล้ว สุดยอด
เดี๋ยวนี้ก็มีตรงนี้ละ
ครับผมเอาเดี๋ยวขออนุญาตถามทางนี้กันด้วยครับพี่น้องมาปูสาดแล้วก็สิไปบ่ครับนี่ <laughs> มาจากทางไหนเนาะครับนี่ฮะคอยว่าพี่น้องทั้งบนพี่ไสแหละพี่น้องมาจากลาวพวกเอาว่าเป็นได้คอยดีใจแท้มาจากเวียงเลยบ่ครับ ห้องน้ำคือไปยางไปเลยตัวนี้จักหน่อยครับบ้านเจ้าภาพเพิ่นให้เข้าอยู่ติดหนทางเด้อป๊าดมาจากลาวเอามาทับไว้นี่ครับอย่ามันปิวป๊าดพี่น้องอุ้ยเขาว่าเป็นแต่ดีใจแท้ <laughs> พี่น้องทางลาวก็มาบ้านนี่ป๊าด ข่อยว่าแม่นเจ้าไกลนะ โพนพิสัยน่ะ ขอโทษเด้อ ทั้งลาวก็ไกลกว่า <laughs> พี่น้องทั้งเวียงพุ้นนะ แม่นบ่ครับ ทั้งเวียงพุ้นเด้อเนาะ
แม่นๆๆ
เอารถมาเองบ่ครับนี่
จ้า
ป๊าด จักโล ไกลเติบอยู่เนาะ
ไกลอยู่เด้
โอ้ย ขนลุก ขนลุก นี่ครับ ห้องน้ำที่เขาเลยไปอีกจักหน่อยนะครับนี่ เลยบ้านหลังนี้ไปหน่อยทางซ้ายมือที่หนทางครับ
จ้ะ
ไปเข้าได้เลยครับ เพิ่นให้เข้าอยู่ อันนี้เป็นงานพี่เพิ่นครับ งานเจ้าภาพเพิ่น
งานบ้านเพิ่นบอก
ครับ สอดแจ้ง นี่ครับพี่น้อง โอ้ย บ่ธรรมดา ว่าจังไหนนะครับ
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีหมอลำก็พากันมา
แสดงว่าแก๊งมักหมอลำด้วยนี่เนาะ เบิ่งทรงนี่ <laughs> แสดงว่าเบิ่งสุขนาดด้วยเนาะ ถ้าเป็นนั้นเนาะ ป้า ได้ยินข่าวครับ ได้ยินทางไหนคือ ได้ยินทางไหนครับ
จังว่าเด้อหัวหน้าเพิ่นได้ยินทางไหน
เพิ่นยังบ่ได้ลงรถเทื่อ อยากน้อยเพิ่นย่างมา
เล่าชื่อหยัง ค่อยว่าฮู้จักลาวแต่หัวหน้า ลาวเป็น ค่อยต้องเห็นหน้าลาว เพราะว่าลาวสิเป็นสายหมอลำ ค่อยสิเห็นลาวประจำ
แม่นๆ
ถ้าเป็นคนนะ โอ้ ได้ยินข่าวกับพากันมาเลยบ่ครับเนี่ย
แม่น เพิ่นมีรถ เพิ่นมีรถ เพิ่นก็ชวนเขามาเลย
โอ้ย สุดยอดเลย คักๆ เอา ทีมงานเฮาใส่เต็มที่เด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง วันนี้เจอกันที่บ้านจันทร์พี่น้อง ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีพี่น้องนี่ พี่น้องก็มากินข้าวนำแน่ อันพี่น้องทางลาวเขาก็มาโพดโพบักโม่บักแตง นี่ครับพี่น้อง มีครับนะครับ อันพระเจ้าสิเป็นม้วนนะครับนั่น เห็นบ่น่ะ เป็นสาดใสนะครับนั่น เป็นใสๆ พลาสติกครับ เป็นผ้ายางครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้
ได้สาดภาพสาด
นี่ครับพี่น้อง ทีนี้ไปบ่ สิพาไป ไปห้อย ลุก ไปห้อย บ่เป็นหยังดอก มา
มีโอกาสไปบัดนี้ไปโลดตัว
เอาไป ไปห้อย
ไปเลยก็บ่ได้มันจะเสียเนาะ
แม่น มา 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 เชื่อผมน่ะ
เจ้าน้อยออกมา มันเฮาก็ไป มันบ่ได้คือเก่า
แม่นครับ มา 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 โอ้ ยากแล้ว มา มา มานี่ มานี่ มา มา ไป
ไป ไป
ผมนี่แหละ น่าสิรู้จักผมนี่แหละ น่าสิเคยได้ยินเสียงผม
ข่อยเบิ่งเจ้าตลอด
บ่าวตุ้ยเนี่ย <laughs> รู้จัก รู้จักกันตัวเนี่ย มา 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 ตั้งแต่วงหนึ่งเลยเนาะ
แม่น
แม่น โอ้ย ของแท้ตัวนี้ มา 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 มา
ปิดวงก็ไปเนาะ
มื้อนี้ไปในเด้อ ซุมข่อยปิดวง 31 เด้อ
บ่
31 พฤษภา นี่ครับพี่น้อง
เขาไปให้โดมพุ่นแล้ว
ครับ โอ้ <coughs> มาแม่ แม่เพิ่นติดตามมาเพิ่นมาจากหนองคายพุ่น พ่อพามาพ่อไปท้ายนาอาสาเนี่ยเพิ่นว่ามากหลายพิเศษเพิ่นมากเอ้ยองหญิงแล้วเพิ่นว่าเอ้ยองหญิงร้อยแล้วบัดนี้เพิ่นก็มากพิเศษอีหลาบัดนี้มา
หลายอย่างเลยอยากเห็นตัวจริงแม่
แม่นเพิ่นเห็นแล้วล่ะแต่เพิ่นนั่นพี่อยู่พี่ เฮ้ยอ่ะ บ่ได้นอนไปไปพิเศษเพิ่นมาแต่พ้นพิสัยเพิ่นได้นั่น
มาแต่โพนพิสัย
พาถ่ายรูปกับเพิ่นเนี่ย
ลูกเพิ่นทางบ้านเนี่ย
แต่โอ้ย โอ้ยเพิ่นมาผมถ่ายให้มา
ถ่ายให้
กูจักผมอยู่กับบ่นั่นกันบ่ทักบ่ทายกันอ่านครับพี่น้อง
แม่ติดตามตลอด
หนึ่งสองเอามานำกันบ่ทายเถอะ
ถ่ายอยู่ถ่ายไปถ่ายมัน
โอ้ถ่ายไผถ่ายมันอีก
ถ่ายมันก่อนแบบยังถ่ายร่วมกันด้วยแม่เนาะ
โคตรพ่อเอามันคือมืดเถอะล่ะเดี๋ยวให้คอยดู
เอากล่องแยกตามด้วยเจ้า
โอ้
แม่มาแต่ใส่ป่ะจ้ะ
พ้นพิสัยพุ่นแล้ว จากลาวก็มีมาเด้อ
มื้อนั้นแม่ก็ไป
มือใส
แต่ว่าแม่ก็บ่กล้าเข้าไปหา
สอง
แม่มักคักหลงมนต์คนสีซ้อ
โอ้ตั้งแต่บ้านใหม่ๆพุ่น
ไม่
ถ่ายเดียวบ่ถ่ายเดียวบ่เอาถ่ายเดียวก็ลูกบ่เอาหนึ่ง
เลยบ่ได้ฟัง
สอง
นี่สิได้ฟังบ่เนาะเนาะ
สิได้ฟังบ่เนาะมื้อ
ม่วน
อ่ะครับ
เพลงนี่นะ
ครับเนี่ย
ถ่ายด้วย
ฮะถ่ายเดียวบ่
เจ้าก็ได้ฟังสดๆแหละคอยใส่เกินจักหน่อยเด้อเพราะว่าลูกมันบ่มีสคริปต์อะเด้อจักหน่อยแม่เพิ่นมากหลาย
ตอนนึงอีแม่
ลูกท่อนหนึงให้เพิ่นมนต์เสียงเพิ่นจักหน่อยเนี่ย
คนสีซ้อน
น้องก็ตื่นก็ตื่น
เอาท่อน
ปลาคือม่วนแท้
ท่อนนึงให้อีแม่
ให้เพิ่นแหน่
เต็มจังเต็ม
เอา
แม่นบ่
แม่ถ้าฟังเพลงใหม่จ้ะ
อยากอายแต่บ่ได้จังไดอยากอายแม่แต่บ่
เออม่วนบ่
ใหม่ค่ะโชว์ใหม่
เบิ่งในเตียนคือตัวผู้ใหญ่บ่อันผู้น้อยๆดอกอันนี้เขาเป็นคนน้อยแหละเอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพบใหม่พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
แม่น